สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ ก็ห่างหายนะครับ ห่างหายไปก็หลายวันนะครับ หลายวัน ห่างหายจากการทำคลิปให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เขาเรียกว่ามาแนะนำนะครับ แนะนำให้พี่น้อง FC ได้นำไปใช้กันนะครับ คือ มันมีเขาเรียกว่า หลายท่านนะครับ อาจจะงงนะครับ คือตามหัวข้อคลิปนะครับ แนะนำตาม หัวข้อที่ผมเขียน ลง YouTube ไว้นะครับในการ เราจะ add library ของ kontakt เนี่ย add เข้ามายังไงนะครับ บางท่านก็ยังงงกันนะครับยังงง ก่อนที่จะเข้า ไปทำนะครับ ฝากพี่น้องและก็ พี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมีปลั๊กอินหรือมีชุดกลองนะครับ หรือมีแม้กระทั่ง เสียง sound อะไรต่างๆนะครับ ผมจะมาแจกให้พี่น้องแบบฟรีๆนะครับ แบบฟรี ทีนี้ ต่อครับต่อ เราจะเปิด โปรแกรม kontakt มาก่อนนะครับ โปรแกรม kontakt ติดตั้งยังไงนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ให้พี่น้อง FC ท่านนะครับ ได้ เข้าไปศึกษาดูนะครับ ว่าในการติดตั้งไงนะครับ แล้วก็ ลิงก์ดาวน์โหลดผมก็ ทำคลิปไปแล้วนะครับทำคลิปแจกไว้ให้แล้วนะครับ ทำตามผมนะครับ ให้ พี่น้องท่านนะครับ double click เนี่ยด้านหลังเนี่ย double click โปรแกรม kontakt ขึ้นมานะครับเนี่ย ปกติเราติดตั้งใหม่จะเป็นอย่างนี้ครับ บางครั้งเราก็ลากไฟล์เข้ามาลากไฟล์เข้ามาแบบนี้ครับ บางครั้งก็ได้นะครับ แต่บางครั้งเนี่ย มันไม่ได้นะครับ หลายท่านอาจจะแบบนี้ครับเนี่ยข้างบนข้างหลังผมเนี่ย มาคลิกแบบนี้นะครับเนี่ยมาคลิกเอาไฟล์อะไรแบบนี้นะครับ เข้ามา บางครั้งมันได้นะครับบางตัวมันได้ แต่บางตัวนี่มันไม่ได้ครับ มันไม่เห็นนะครับ ลากเข้ามายังไงครับ เจอปัญหาแบบนี้นะครับทีนี้เราปิดไปก่อนนะครับ ปิดไปก่อน ให้มาตรงนี้นะครับคำว่า kontakt ตรง path มัน ที่ผมแจกให้ไปนะครับ จะมีตัว add library ตรงนี้อยู่นะครับ ให้พี่น้องท่าน ใช้ new ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้าง shortcut ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเลือกเอานะครับ สร้างยังไงนะครับ แบบนี้นะครับ สร้างแบบนี้นะครับ แล้ว browse หาว่า ท่านเก็บ ตรง path ตรงนี้เนี่ย เก็บโปรแกรมของ kontakt ไว้ตรงไหนนะครับ ไปหาตรงนั้นนะครับ หาเสร็จแล้วก็มาคลิกโอเคครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ เขาก็จะมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปให้ครับ ทีนี้ผมจะ double click ขึ้นมาให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึง นี่ เขาขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ย เขาขึ้นมาแบบนี้เรา มาคำว่าตรงนี้นะครับให้สนใจข้างบนไม่ต้องนะครับข้างบนไม่ต้องมาสนใจคำว่า add library to ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วกด yes นะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมานะครับนี่เขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ เลื่อนหานะครับให้เลื่อนหาว่า library ของ kontakt ที่ท่านเก็บไว้นะท่านเก็บไว้ตรงไหนนะครับให้ท่านไปหาตรงนั้นนะครับทีนี้ ผมจะ หาดูนะครับเพราะผมเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ ภายนอกนะครับฮาร์ดดิสก์ external ของผมนะครับผมจะคลิกหาดู นี่ผมไว้ตรงนี้นะครับตรง Kontakt Library นี่ จะเลื่อนมานะครับเนี่ย ผมจะมาเอา แซกผมขอแซกดีกว่านะครับแซก นี่ ปกตินี่ พี่น้องท่านนะครับคลิกมาบางครั้งอาจจะมาคลิกตรงแซมตรงนี้ไม่ต้องคลิกนะครับไม่ต้องคลิกให้มาคลิกตรงที่ ด้านหลังผมนะครับให้ทำตามผมนะครับ สมมุติว่ามาคลิกตรงแซกตรงนี้นะครับมันจะมี โฟลเดอร์มาอีกโฟลเดอร์หนึ่งก็คือ Season ของ Pro ตรงนี้ Library ตรงนี้นะครับมาคลิกตรงนี้นะครับครั้งเดียวนะครับคลิกครั้งเดียวแล้วก็กดโอเคไปนะครับนี่ เขาจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเรากดโอเคไปนะครับปิดไป ตรงนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับปิดไปได้เลย ทีนี้เรามาดับเบิลคลิกที่ Kontakt นะครับว่าเขาจะขึ้นมาไหมนะครับ เนี่ย ดูนะครับดู นี่ไงฮะเขามาแล้วครับนี่ คือที่ผมต้อง เดี๋ยวผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ที่ผมต้องทำแบบนี้นะครับคือ มีคอมเมนต์นะครับ ผมก็เกือบลืมแล้วแหละนะครับมีคอมเมนต์บอกว่าอาจารย์ก็ ในเมื่อแจกอาจารย์แจก library พวก ชิ้นดนตรีอะไรประมาณนี้เนี่ยช่วยอธิบายในการ add library เข้ามาหน่อยช่วยในการอธิบายในการใช้งานหน่อยว่ามันใช้งานยังไงครับอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เสียงนะครับ เสียงเขาจะให้เสียง ในทางที่สมจริงนะครับสมจริง เรา จะแซมเสียงได้ยังไงนะครับ เพื่อที่จะเป็นไฟล์ WAV แล้วเราไปทำ sound font นะครับก็คือ แบบนี้นะครับ โปรแกรม Kontakt นี่ เวอร์ชัน6เนี่ยมันจะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น64 บิตนะครับ64 บิต เดี๋ยวผมขอยุบหน้าต่างลงไปก่อนนะครับแล้วผมอธิบายให้ฟังนะครับ โปรแกรมตรงนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจหรือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าผมทำแจกไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถ้าไม่มียังไงก็คอมเมนต์มานะครับผมจะทำคลิปแจกให้ถ้าท่านไหนไม่มีนะครับโปรแกรมตรงนี้เนี่ย เราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับเราจะแปลงให้เป็น32 บิตนะครับเพราะว่าเหตุผลที่ผมต้องแนะนำแบบนี้เพราะยังไงนะครับ คือบางครั้งนี่พี่น้อง FC งงนะครับเวลาเข้ามาในโปรแกรมExtreme Sampling Converter ตรงนี้นี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ เปิดเข้ามาแบบนี้แล้วเรามาคำว่า source format เรามาคลิก VST ตรงนี้นี่ มาคลิกหาครับไม่มีครับ Kontakt หายนะครับไม่มีนะครับเหตุผลที่ผมมี Kontakt 32 เพราะอะไรเพราะผมใช้โปรแกรมตัวนี้แปลงนะครับ แปลงให้เป็น 32 แล้วเรามาใช้ตรงนี้นะครับเขาจะอ่านได้แค่ 32 บิตเท่านั้นนะครับ นะย้ำนะครับ ย้ำ เขาจะอ่านไฟล์ได้แค่ 32 บิตเท่านั้นนะครับ 64 บิตจะมองไม่เห็นนะครับ ทีนี้ แล้วมันแปลงยังไงครับ มาทีนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ นี่ มาคำว่า x 86 หรือ 32 บิตนะครับ คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกข้างบนนี่นะครับ ไปหาไฟล์นะครับ หาไฟล์ Kontakt สมมุติว่าผมเก็บไว้ในได C นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง แล้วผมมาคำว่า เดี๋ยวผมเลื่อนหาดูแป๊บหนึ่งนะครับ มีไหมมี Kontakt ไหมแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมหาดูแป๊บหนึ่งนะครับหาตรงนี้นะครับ มาคำว่า Kontakt นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ สีดำไม่ใช่นะครับมาข้างล่างนี้นะครับมันจะมีคำว่า Kontakt นะครับแต่ 32 บิตตรงนี้นี่ ไม่มีนะครับไม่มี มันเป็นแบตเตอรี่4นะครับ ตรงนี้นี่ 64 บิตมันเป็น Kontakt แบบนี้นะครับให้ท่านคลิกแบบนี้เนี่ยคลิกครั้งเดียวนะครับแล้วกดโอเคไปนะครับหน้าที่นี้ผมจะไม่กดนะครับเพราะว่า ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับมันจะไปทับกันนะครับมันจะ error นะครับ คลิกตรงนี้ครั้งหนึ่งแล้วกดโอเคนะครับ พอกดโอเคเสร็จเขาจะแปลงให้นะครับ เขาจะถามว่า ท่านจะเอาไฟล์ที่แปลงเนี่ยไปไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็ส่วนมากผมจะเก็บไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ผมเก็บไว้ที่นี่ครับเดี๋ยวผมดับเบิลคลิกให้ดูนี่ครับ Kontakt 32นี่ผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เราก็เลือก สร้างโฟลเดอร์ให้เขาเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเอาเข้าใน Kontakt ยังไง โทษทีนะครับเราจะเอาเข้าใน Extreme Sampling Converter ไงเวลาเราจะไปแปลงเป็นไฟล์ WAV นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับคือหลายคลิปแล้วผมแนะนำนะครับแนะนำให้ดูนะครับว่า add เข้ามายังไงครับมาตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วมาคำว่าVST folder ตรงนี้นะครับ นี่คลิกเข้าไปนะครับนี่ add เลยครับนี่ ท่านจะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับให้ท่านมาหน้าเดสก์ท็อปนะครับมาที่ตรงนี้นะครับคำว่า Kontakt 32 กดคลิกครั้งเดียวแล้วกดโอเคไปนะครับ แล้วก็กดตกลงแบบนี้นะครับเดี๋ยวท่านคลิกมาแบบนี้ท่านก็จะมาเจอเองนะครับเจอเป็น32แบบนี้นะครับก็ นำมาทำแซมเสียงได้เลยนะครับนี่ในการ ใช้งานโปรแกรม Kontakt ที่เราจะนำมาแปลงเป็นไฟล์ WAV ทำ sound font นะครับเขาทำกันแบบนี้นะครับหรือ อีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือว่า อยากให้เสียงมันแบบเขาเรียกว่าบางครั้งพี่น้อง FC ทุกท่านเจอเขาเรียกว่าเสียงมันเพี้ยนนะครับ เสียงเพี้ยน แล้วเราจะไปทำยังไงให้เสียงมันไม่เพี้ยนว่าเราอยากได้ชิ้นดนตรีตรงนี้เนี่ย ไปทำ sound font นะครับ อาจารย์นี่ เทคนิคแบบนี้นี่ไม่มีใครบอกกันนะครับ เขาจะหวงกันมากนะครับ น้อยสุดนะครับ ที่ท่านจะได้วิชาแบบนี้ไปนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่บอกนะครับทีนี้ผมจะบอกให้นะครับ ทำยังไงนะครับ ท่านเห็นไหมฮะท่านลืมไปไหมท่านจำได้ไหมฮะหรือว่าลืมกันไปหรือยังครับ โปรแกรมที่ผมแจกให้โปรแกรมอัดเสียงนะครับ ที่ ผมเคยทำคลิปไว้ น่าจะนานมากแล้วล่ะผมทำไว้นะครับ มันเป็นโปรแกรมอัดเสียงนะครับ เดี๋ยวผมขอดูนะครับ ตรง หน้าจอผมแป๊บหนึ่งนะครับว่า ตรงไหนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ Audio เป็น Audio Record Wizard ตัวนี้นะครับ ผมแจกให้ไปแล้วนะครับ ให้ท่านติดตั้งไว้นะครับ สมมุติว่า ท่านอยากจะได้เสียงนี้นี่ นะครับ เวลาเราไป เขาเรียกว่าไป Export ใน Extreme Sampling Converter เนี่ย มันเพี้ยนครับ แล้วเราจะมีวิธีไหนนะครับ ที่จะทำให้เสียงไม่เพี้ยนก็ทำวิธีนี้นะครับ เราก็ทำการกด Record ครับ กดอัดตรงนี้นะครับ ปุ่มสีแดงนี่กดอัดไปเลยนะครับ กดอัดไปแล้วเรามาคลิกทีละโน้ตครับ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกไปนะครับ คลิกไปให้เสียงเขาจบนะครับ คลิกไปให้เสียงเขาจบ แบบนี้นะครับจะเอายาวสั้นเลือกเอานะครับ จบนะครับ ทีนี้เราก็ได้เสียงจริงแบบนี้นะครับ ไปทำ sound font นะครับ เสียงจะเป๊ะมากนะครับ จะไม่มีเพี้ยนเลยนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ ในการนำไปใช้นะครับ ก็ วันนี้เขามีทิปนะครับดีๆนะครับ มาฝาก พี่น้องและ FC ท่านนะครับ ในการใช้งาน kontakt นะครับ แล้วก็ ถามว่าเราจะเอา kontakt เนี่ยไปใส่ใน Logic ใส่ในโปรแกรม Studio One หรือ แม้กระทั่ง FL Studio หรือ Cubase ได้ไหมได้ครับ วิธีการ add เหมือน add ก็ไม่ยากครับไม่ยากเข้าไปในโปรแกรมก็ ไปที่ตรง VST ของเขานะครับ แล้วไปค้นหานะครับว่า ไฟล์ Kontakt เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เขา ได้ทั้งหมดนะครับ ได้ทั้ง 64 หรือ 32 บิตได้หมดนะครับ เขาหาเจอหมดนะครับ ไม่เหมือน Extreme Sampling Converter นะครับ คือในการใช้ Kontakt นี่คือ มันดียังไงนะครับ เสียงเขา มันเป๊ะครับ เสียงเขามันเป๊ะ เสียงมันใสดีนะครับ นักทำ sound font หรืออาจารย์ทำ sound font หลาย ๆ ท่านก็ จะชอบกันนะครับ หรือ อาจารย์อิเล็กโทรนนะครับเล่นอิเล็กโทรนอะไรพวกนี้แหละจะชอบมากนะครับโปรแกรมตัวนี้นะครับทีนี้ ผมจะยุบหน้าต่างไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็ มีทิปดีๆนะครับมาฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับได้ไป ศึกษากันนะครับได้ไปใช้กันนะครับ ผมเกือบลืมนะครับ <coughs> โทษทีนะครับ โปรเจกต์ของแบตเตอรี่4นะครับให้ทุกท่านรออีกนิดหนึ่งนะครับเพราะในการผมทำโปรเจกต์นี่ บางครั้งมันไม่ได้ทำง่ายๆแบบนั้นนะครับ เราก็ต้องเน้นละเอียดเรื่องเสียงหน่อยนะครับต้องดึงเสียงต้องปรับแต่งปรุงแต่งนะครับให้มัน เสียงกระชับมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเสร็จยังไงแล้วผมจะทำคลิปแล้วจะแจก preset ให้พี่น้อง FC ไปใช้กันแบบฟรีๆ นะครับวันนี้ผมขวัญชัยซาวด์ยังไงก็ต้องขอตัวจากลาพี่น้อง FC ทุกท่านไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ด้วยนะครับและอย่าลืม กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลาผม ทำคลิปอะไรอัปเดตใหม่ๆพี่น้องท่านจะไม่ได้พลาดนะครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ